ขนไม้ ขนไม้มาจากครัวคุณยามนะครับ คือคงไม่ได้ทำแล้ว ไม่ได้ใช้แล้ว ไม้พวกนี้ ก็เลยขนออกมาครับ ก็จะมาทำ นี่ครับ ลงไปแล้วต้นหนึ่ง ให้เสร็จ และอีกต้นหนึ่งก็จะลงในสระ ก็จะมีต้นยาวๆนะครับ มียาว พอดีได้ของหวานครับ แก้เมื่อย แก้เหนื่อยนะครับ เหยียบเหลียวบ่เห็นครับ เทิงกระรอก เทิงนกกระแตกิน ลางเทื่อเหลือแต่ฮวงครับ บ่เห็นฮอดหน่วย ก็ประมาณนี้ครับ เอาขนไม้ลงนะครับ ขนไม้ขนอะไรลง เดี๋ยวสงกรานต์จะไม่มีปลากินนะครับ โอ้ มาห้าวแท้น้อ ปลาสลิดหลายอยู่ครับ ปลานิล พุ้นน่ะ เพิ่นน่ะ ตกแลงมา เช้ามา ห้าวตั๊ว คักแน่ ตะเว็นค่ำลงครับผม มือจกถงย่างเลาะท่งนะครับ ไม่ได้เลาะบ้านนะครับ อาทิตย์หว่างหั้นก็ขายของ ตกมาอาทิตย์นี้ บูไฮ่บูนา อีกบ่โดนก็ได้ลงนาแล้วครับ บ่โดน จักหน่อยก็เตรียมละ ไถนา เผาคันแท มันรก แต่ว่าบ่ได้เผาไฮ่นาเด้อครับ เพราะว่าไถกลบเฟียงให้เป็นปุ๋ยนะครับ ฟาง แล้วก็พวกที่แห้งๆ ขนขึ้นนี่ก็สิขนไปใส่ไฮ่นาล่ะครับ ผักตบแห้งนะครับ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์อยู่ แล้วก็สิปล่อยน้ำลงไว้นะครับ มันลงเร็วคักโพด มันแม่นลงเป็น 2 นิ้วติแต่ละมื้อ น้ำลง มันบกเร็วนะครับ มันแล้งคัก เมื่อย โอเคครับ เอ้า เดี๋ยวสิก่นในน้ำอีก สิได้เอาเสาตัวใหญ่นั่นมาลงนะครับ ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่ามันมีแต่หินนะครับ จักสิก่นได้บ่ นี่ ส่ำนี้ก็ฮอดหินแล้ว เป็นดินหินนะครับ โอเคครับผม มากินของหวานกัน ก็ว่าจะนี่แหละครับ มาแต่งทำแปลงผัก พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะอยู่นี่แหละ แต่งทำไอ้นี่แหละทั้งวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม จักสิได้ปลาปิ้งบ่บุ มื้ออื่นขนไม้ลงแล้วพุ้น ลืมคาว <laughs> ครับ สิได้หาแหย่ไข่มดแดง หลายอยู่เด้ครับพุ้น ไอ้กะเดาป่งใหม่ พู้น ทางพุ้นก็มีพุ้น ต้นเก่าต้นเดิม ทางที่นี่ก็ว่าสิเผาออกอยู่นี่ กอไผ่สามสี่กอนี่ นี่มันแปน คนแขกไปไทมาสิได้เห็นเนาะครับ โอเคครับผม สวัสดียามแลง